อู๋กัง ในเทพปกรณัมกรีกมีตำนานของซิซิฟัส ผู้ดูหมิ่นเทพเจ้าจนถูกลงทัณฑ์ให้กลิ้งหินขึ้นภูเขาอย่างยากลำบาก ครั้นขึ้นถึงยอดหินก็จะกลิ้งกลับลงมาทับเขาทุกครั้ง จากนั้นซิซิฟัสก็ต้องเริ่มกลิ้งหินขึ้นไปใหม่ ทำเช่นนี้ซ้ำๆวนไปไม่รู้จักจบสิ้น ในปกรณัมจีนก็มีผู้ที่ประสบชะตากรรมเช่นซิซิฟัส เขาชื่ออู๋กัง เรื่องของอู๋กังปรากฏขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกอย่างน้อยก็ตั้งแต่ในสมัยราชวงศ์ถัง ในนิยายของต้วนฉงซื่อ โดยเล่าว่า บนดวงจันทร์มีต้นกุ้ยสูง 500 จั้ง 1 จั้งก็ราวๆกับ 10 ฟุต ใต้ต้นไม้มีคนโค่น แต่รอยตัดกลับติดสนิทกันเองทุกครั้ง คนผู้นั้นแซ่อูชื่อกัง ชาวซีเหอ ฝึกเต๋าและมีผิดถูกอาญาสิทธิ์ให้ตัดต้นไม้ อูกังนั้นต้องมาอยู่บนดวงจันทร์เช่นเดียวกับช้างเอ๋อและกระต่ายหยก แต่ชะตากรรมของเขาสาหัสสากรรจ์กว่าช้างเอ๋อและกระต่ายหยกมากนัก เพราะเขามาในฐานะผู้ต้องคำสาปให้ยืนตัดต้นกุ้ยให้ล้มให้ได้จึงจะพ้นคำสาป ทว่าต้นกุ้ยต้นนี้ทันทีที่ถูกขวานสับ มันจะกลับมาประสานเนื้อเดียวกันใหม่ได้ทันทีราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ออกแรงเท่าไหร่ไวแค่ไหน ต้นกุยก็สมานแผลลำต้นได้เร็วกว่าเสมอ สับลงไปเท่าไหร่ยิ่งไร้ผล แต่อูกังก็ต้องทำอยู่เช่นนั้นไปชั่วนาตาปี เรื่องราวเกี่ยวกับสาเหตุความผิดที่ทำให้อูกังถูกส่งตัวมาลงโทษบนดวงจันทร์นั้น มีหลายสำนวนด้วยกัน บางอ้างถึงความเหลาะแหละของอูกังที่บำเพ็ญพรตฝึกเต๋าหวังความเป็นอมตะ แต่ละเลยไม่ใส่ใจ จึงถูกเง็กเซียนฮ่องเต้สาปส่งมาบนดวงจันทร์เพื่อโค่นต้นกุย โค่นสำเร็จเมื่อไหร่จึงจะได้สำเร็จเซียน อีกสำนวนเล่าว่าอูกังออกจากบ้านไปฝึกฝนวิชา ทิ้งภรรยาไว้เพียงลำพัง ภรรยาที่เปล่าเปลี่ยวจึงไปผูกสัมพันธ์กับป๋อหลิง ป๋อหลิงคนนี้ไม่ธรรมดา แต่เป็นลูกหลานของสุริยเทพเหยียนตี้ ทั้งคู่อยู่กินกันจนมีลูกสามคน จากบ้านไป 3 ปี กลับมาอูกังพบว่าภรรยาเขาเป็นชู้กับชายอื่น ด้วยความโกรธที่ถูกสวมเขา อูกังฆ่าป๋อหลิงตาย สุริยเทพเยียนตี้รู้สึกโกรธ จึงลงโทษอูกังโดยการจับมาไว้บนดวงจันทร์ให้โค่นต้นกุย ไม่ว่าจะเป็นสำนวนไหน แต่ที่ตรงกันก็คือ ภารกิจนี้ของอู๋กัง ไม่มีหวังจะสำเร็จ เป็นชะตากรรมซ้ำซากที่แสนทรมานของมนุษย์ ประดุจกระแสสังสารวัฏสุขทุกข์ที่จะวนเวียนกลับมาหาเสมอ ตัดให้ขาดได้เมื่อไหร่จึงจะหลุดพ้น